ลดแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหมครับการใช้ชีวิต
ก็มีครับก็อยากจะทำ อะไรที่มันเป็นความสุขของเราเองมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกแล้วพอตั้งแต่เราลดน้ำหนักเริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเริ่มหาวันพักผ่อนเพื่อจะไปหาความสุขของเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คือ
ก่อนหน้านี้ความสุขเราคือกินอ่ะ
อ๋อ
อ๋อจอย
อ๋อโอเค
เราก็จอยเลยอย่างเดียวก็บุฟเฟ่
คือตอนนั้นคือ ความสุขคือการกินพอตอนเนี้ยเอาตรงนี้ออกมามันก็เลยต้องเป็น
อ่า ใช่ครับ
อย่างอื่น
อืม
ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมีลูกใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้เลยป้ายกันหมดแล้วฮะ
พี่ป๊อปไม่อยาก
ไม่อยากมีแล้วครับอืม
เห็นลูกพี่ดาเราไม่อยากมีเหรอเห็นลูกเพื่อนเรา
อ๋อได้ เล่นของเพื่อนสนุกกว่าครับ
คืออยากวางเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ เออได้เล่นของเพื่อนแล้วมันน่ารักแล้วมันเราเข้าไปเล่นเรามีเราจำกัดเวลาเล่นได้เราเหมือนเราหยอดเครื่องเกมเออมัน
อยากเรียนเหรอ
ถ้ามีลูกจริงๆ24 ชั่วโมงมันไม่มีหยอดเหรียญนะฮะมันจังหวะหยุด
มันไม่มีในใจบ้างเหรอพอเห็นแล้วแบบโอ้ยถ้ามีของเราเองมันจะแบบ
แล้วปล่อยลูกโดนยึดไม่ได้ด้วยเหมือนกัน มันแบบความ มันคนละ step อะครับเราก็เลยรู้สึกว่าความสุขเรามันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่กับการมีลูกเนี่ยครับ
อืมเพราะอย่างบางคนเห็นแบบหลานแล้วแบบเออหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ป๊อปไม่เคยมีคำว่านั้นมาเลย
แล้วภรรยาก็ รู้สึกว่าเด็กน่ารัก
อืม
รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักกันจังแล้วเรารู้สึกว่าเราเหมาะกับการเป็นลุงเป็นอาเป็นพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม